อันนี้เท่ากับกี่เสิร์ฟครับหมามา
ประมาณห้าสิบเสิร์ฟค่ะ
ห้าสิบเสิร์ฟ อร่อยมาก สวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับวันนี้ครับอยู่กันที่โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อถามว่าวันนี้เรามีสปอนเซอร์ไหมไม่ใช่นะครับเราพาน้องหมามาว่ายน้ำครับนี่
ตัวไหนเนี่ย
นี่นี่เห็นไหม
อ๋อ
หมา
ไม่ใช่ตัวนี้เหรอ
นี่
เฮ้ย
ตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วยก็คืออันนั้นคือน้องๆนะครับรอไปว่ายน้ำนะครับผมก็พาหมามาเล่นน้ำนะซึ่งก็โม้ไปเรื่อยเหมือนกันครับเพราะไม่ใช่หมาของเรา
เอ้าพูดอะไรเนี่ย
ช่องเราเราเรามาหาของกินดิเรามาหาของกินแถวนี้นะครับวันนี้จะพาทุกคนนะครับมากินบะหมี่เส้นแบนคอหมูย่างจานยักษ์
อ่า
อ่า ก็อยู่ที่ร้านนี้ครับมาม้าปุกครับผมผมจะพา
อืม
เอฟ ซี ทุกคนนะครับมากินบะหมี่คอหมูย่างจานยักษ์นั่นแหละแต่ว่าตอนนี้เราให้จานกับทางร้านเขาไปแล้วจะให้ทางร้านเขาเนี่ยครับรังสรรค์เมนูจานยักษ์ไว้ให้เรานะครับผมก็เป็นจานยักษ์จุกๆเลยแต่ว่าใหญ่แน่นอนแล้วก็ก่อนเริ่มคลิปกันฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม อ่า
subscribe กดกระดิ่งเดี๋ยวเราไปดูเมนูอาหารกันครับไป let's go อันนี้ก็ถ่ายรูปครอบครัวนะครับถ่ายกับเออมาม่านะครับผมแม่ผมเองนะคุณผู้ชมครับก็อันนี้เท่ากับกี่เสิร์ฟครับมาม่า
ประมาณห้าสิบเสิร์ฟค่ะ
ห้าสิบเสิร์ฟอุ้ยแต่หนักจริงอันนี้ถือสี่คนยังสั่นนะครับผมคือถ้าถือคนเดียวนี่ไม่ต้องถามคือแบบมันใหญ่มากมันเบิ่มมากนะครับผมว้างว้าง มาครับผมตอนนี้เน็ตก็พร้อมที่จะกินอาหารของแม่เราเปลี่ยนแม่แล้ววะ
โอเคเปลี่ยนแล้ว
ของของแม่ผมแล้วนะครับผมเปลี่ยนแล้วไม่กินแล้วเจนฮามากินหมาม่าพุกดีกว่านะครับผม อันนี้เออเป็นปริมาณห้าสิบเสิร์ฟเนาะห้าสิบเสิร์ฟทำมาทั้งหมดในนี้นะครับผมปริมาณน้ำหนักเนี่ยคิดว่าน่าจะประมาณ
อืม
แปดถึงสิบ กิโลนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเสิร์ฟปกติที่ร้านนี่เสิร์ฟปกติจะประมาณนี้นะครับผมเป็นชามแบบนี้เนาะแล้วก็เป็นน้ำซุปมาให้นะครับผมแล้วก็พวกเครื่องเคียงแบบเนี้ยอันนี้หอมเจียวนะครับผมยี่สิบห้าบาทนะครับแล้วก็หมูกระจกอันนี้ก็จะเป็นสามสิบบาทนะครับผมก็ให้มาเยอะๆเต็มนี้นะยี่สิบห้า สามสิบแล้วก็ด้านนี้ทางด้านนี้ของเราก็จะเป็นเอ่อกากหมูกับกระเทียมเจียวนะครับผมอันนี้สี่สิบห้าบาทนะครับผมก็ได้เยอะนะ
ใช่ครับผม
สิบห้าบาทแล้วก็เป็นสไตล์ไทยจีนนะครับอย่างที่รู้กันก็เขาก็จะให้เป็นแบบนี้มานะครับอันนี้ก็จะเป็นซอสพริกดองนะครับเป็นของสูตรหม่าม้าเลยนะครับผมผมกินเลยนะ
เอาเลยครับผม
อันนี้คือคอหมูย่างนะครับ อุ้ยหอมมากคือแค่ดมคือกลิ่นคือฉ่ำมาก อืม คอหมูอ่ะมีความนุ่มเด้งอุ้ยหอมมากอุ้ยอร่อยเลยไม่เคยกินแบบนี้แล้วดูเส้นบะหมี่เขานะครับเส้นบะหมี่เขาก็เป็นเส้นแบนนะ ก็คลุกมาแบบมันๆนะครับผม รส
ยังไงครับผม
อร่อยมาก
โอ้โห
คือด้วยความที่เขาทำมาเป็นแบบแห้งเนาะเขาก็จะมีน้ำซุปมาให้เราจะใส่ให้มันพอขลุกขลิกก็ได้แต่ว่าอันนี้ผมกินเข้าไปอ่ะผมบอกเลยว่ามันไม่ได้มีความแห้งเลยมันฉ่ำหอมอร่อยมาก
ใช่ ดีมาก
อืม เฮ้ยคือรสชาติผมบอกเลยว่า
อืม
อร่อยแล้วแตกต่างจากที่ผมเคยกินมานะคือผมจะชอบมากๆเลยให้เป็นโนหนึ่งในในจานนี้เลยตัวคอหมูย่าง เนี่ยคือคอหมูย่างเขาคือดีมาก
อ่า
อืม อืม คือปกติพวกคอหมูย่างมันต้องกินแบบ อาหารอีสานป่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมที่เราเคยเห็นกันแบบบ่อยๆอ่ะ
อ่า
พวกยำคอหมูย่างคอหมูย่างจิ้มแจ่วอะไรเงี้ย
อืม
แต่นี่เขามาใส่กับเส้นแบบนี้นะ
ฟิวชั่น
ทำเป็นแนวจีนไอไทยจีน
ไทยจีน
เดี๋ยวเราลองคอหมูย่างเขากับน้ำพริกเขาหน่อยนะครับผมเอาไปอย่างนี้ อืม
เป็นไงครับผม
ร้อน อืมรสชาติจะเปรี้ยวๆเฮ้ยอร่อยนะ
รสชาติ
ซอสพริกดองคุณแม่ผมโคตรดี อืม อืมอร่อยมาก จะให้ดูนี่อันนี้คือประมาณแถวหนึ่งเขาใส่มากี่แถวเนาะสิบห้าแถวใช่ปะ
ใช่ครับผม
สิบห้าแถว
อ่า
อันนี้หนึ่งแถว คือแล้วชิ้นหนานะคุณใส่มาแบบหนาๆแต่มันไม่ได้เหนียวนะครับนุ่มมาก น้องหมูอมชมพูแบบนี้
อมชมพูด้วย
<laughs> ความเป็นคอหมูอะความนุ่มความเด้งผมว่าโอเคเลย ก็ที่ร้านนะครับจะมีสองชั้นนะผมยังอย่างผมมาเนี่ยผมมาชั้นบนเพราะชั้นล่างคนเยอะมากคนเยอะมากแล้วก็ไม่อยากถ่ายไปรบกวนคนอื่นซึ่งถ้าเราพูดอย่างเงี้ยเสียงเราลงไปข้างล่างไหมดูสิ
ใกล้ๆเลย
ก็ไม่น่ารอดนะครับ <laughs> ก็ด้วยความที่ร้านเขานะครับอยู่เอออยู่ติดติดกับโรงพยาบาลสัตว์ สัตว์อะไรนะ
<laughs> ต้องรอ
<laughs> สัตว์ทองหล่อนะครับผม
อย่าเน้นเด็กครับเนี่ย <laughs> อ๋อโอเค
สัตว์ทองหล่อ สัตว์ทองหล่อก็เขาก็จะเอาหมาแมวอะไรเงี้ยเข้ามาได้ด้วยนะครับก็นกเพนกวินอะไรเงี้ยใครมีหมีขั้วโลกเหนือสิงโตยีราฟเออก็ก็เอาเข้าร้านได้เป็นมิตรกับสัตว์นะครับผม
แต่ว่าพวกนั้นไม่น่าจะเป็นมิตรกับเราสิงโตเนี่ย
<laughs> ราดหน่อย อืม อืมซอสดูข้นๆเลยใช่ คือตอนไม่ใส่ซอสก็อร่อยอยู่แล้วเนอะ
อืม
พอใส่เข้าไปมันหอมมันอร่อยมาก
มันรถไฟอย่างเลยนะ
พยายามอยู่
<laughs> มันดูอยู่กับที่
อืมไปแล้วเนี่ยดูดิ
โอ้
ไปแล้ว
แทบมองไม่ออก
จะบอกทุกคนว่าดูซอสเขาจะเป็นสีส้มๆแบบนี้ไหม
อืม
ส้มๆแดงๆแต่ว่ารสชาติไม่ได้เหมือนน้ำราดบะหมี่ที่เราเคยกินอ่ะที่มันจะหวานๆนะครับไม่ใช่อันนี้จะเป็นแบบรสชาติแบบเปรี้ยวเค็มแล้วมันหอมอร่อยมาก อืม
ดูไปดูมาก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
มึงเพิ่งรู้เหรอ
<laughs> ความสวยไง
จะครึ่งแล้วตอนนี้
อ่า
จะครึ่งแล้ว มาดูคำนี้ครับคอหมูย่างแบบนี้ ทำนี้เข้าไป โอ้โห อร่อยมาก อันนี้
ให้ดู
เดี๋ยวจะหั่นให้ดูนะครับผมว่าตอนนี้ <laughs> ยังไม่ถึงไหนเลยครับ <laughs> เยอะมากครับ อืม ยังไม่อยากทำเลยให้มันเละอ่ะ แบบนี้ได้ไหม
ได้
อืม นี่เราจะลองราดน้ำซุปไปตรงนี้นิดนึงนะครับ
ได้ครับผม
อารมณ์แบบ มีเหลืองคอหมูย่างแห้ง น้ำขลุกขลิก
คลิกอ่า
นะครับ จิ้มไปหน่อย ซอสไปนิดนึงนะครับ
นิดนึง
ไม่นิดละมั้ง
จะหมดถ้วยแล้ว
ครึ่งแล้วนะครึ่งแล้วนะไม่นิดแล้วนะ ไปครับ
เป็นไงคล่องขึ้นไหม
คล่องขึ้นกินง่ายขึ้น
อร่อยก็ต้องกินเยอะ
อืม ก็จะใส่ไปแล้วก็อร่อยอีกแบบนึงเนาะ
ๆอืม
นะ
เปลี่ยน feel
เราเปลี่ยน feel เลย เปลี่ยน feel แล้วเปลี่ยนคนกินได้ไหม
ไม่ไม่ได้
เปลี่ยนได้ไหม
ไม่ไม่ได้ต้องทานให้หมด
ไม่ได้นะ
มาม่าดูอยู่
อ่าฮะ
ให้ดูความเยอะ
อ่าฮะ คือถ้าก้อนเนี้ยอ่ะเอาเฉพาะโซนตรงนี้เลยเทียบกับตัวผม
อ่ะ
คือเต็มแล้วป่ะ
ใส่เข้าไปยังไงอ่ะ
เต็มแล้วป่ะ
เต็มแล้ว
แค่โซนนี้นะ
อืม
ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
โอ้โหแต่ว่าภาพสวย
เออ
นะครับผมเราก็ต้องสู้นะฮะ
เพอร์เฟก นู่นนะ สู้ไม่สู้ก็หันไปมองด้านซ้ายสักนิดนึง
ไม่อารมณ์ตอนนี้มันไม่ใช่เหมือนครอบครัวเป็นห่วงลูก
อันนี้คือ
ไม่หมดห้ามกลับ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ
อย่ามีอาการ
นอน โอ้ จะแบบนี้ ปื๊บแบบนี้ อ้าว อืม ขอบคุณครับเป็น นอตแฟนลงตัดผมใหม่ นี่ผมสั้นคุณผู้ชมชอบไหมครับผมสั้นน่ารักไหมเออเขาบอกว่ามีมีคนดูหลายคนขอ contact ไอ จี Facebook เบนอย่างเงี้ยอนุญาตไหม
ไม่ตัดทิ้ง
ไม่ตัดทิ้ง <laughs> อดนะครับไม่ให้แปะนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมโชว์อะไรให้ทุกคนดู
อืม
ก้อนเมื่อกี้
อืม
บะหมี่เราเคลียร์หมดแล้วอยากให้ดูนี่หมูย่างคือไม่น้อยหน้าเลย ผมไม่รู้นะว่าในจอคุณผู้ชมรู้สึกยังไงอะแต่มันเยอะมากมันเยอะแล้วมันโอ้โห
กินได้เป็นสิบ
มีน้ำหนักนะครับ หนักชิ้นเบิ่มๆเลยนะครับผม ให้ดูสูตรนี้ แป๊บนะ ปึ๊บ
ผียั่วยั่ว โอ้โห ดึกดึกนี้
วู้
หิว
อิ่ม
เฮ้ย เอาดู
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเยอะอยู่เท่ากับเยอะอยู่เยอะอยู่แหละ ทำนี้เลยกัน
ยังไงฮะ
ขอโซโล่นิดนึง
ได้ฮะ
นะครับผมราดน้ำซุปไปเลย เพื่อให้เราโซโล่ได้ไวขึ้นนะครับ
จัดไปครับผม
ขอน้ำซุปเพิ่มหน่อยนะครับผมขอบคุณมากครับ อืมอืม เออ ขออนุญาตนะครับมามาหมดเลยนะครับ
<laughs> ขนาดนี้แล้วไม่ต้องขออนุญาตแล้ว
หมดเลยแล้วกันนะครับ <laughs> หมดเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูของจริงกันครับว่าคือถ้าเราคนแล้วอ่ะ
เอาเหรอ อ่า
มันจะประมาณไหน
อ่า
อยากรู้เหมือนกัน
หนักเลยนะ
โอ้โห ถามจริงนี่เรากินไปแล้วครึ่งหนึ่งใช่ไหม
ใช่กินไปยี่สิบห้าแล้ว
ทำแบบนี้แป๊บนึงทำแบบนี้ให้ดู
อืม
โอ้ยเนี่ย
พอไหมล่ะ
โอ้ เอฟ ซี ครับ
แค่นี้ก็ได้นะใช่ไหมเออ
เออจริงๆแค่นี้ก็ได้แล้วน็อตมึงไม่น่าเลยมึงไม่น่าเลย อืม
เจอฮีโร่หน่อยครับผม
อืม อืม อืม
อื้อหืออื้อหืออื้อหือ
อืมอืม อืม ตอนนี้ไอ้พ็อปที่เหลือที่สั่งมาเป็นถ้วยเนี่ย
อืม
ไม่กล้าแตะ
เพราะ
กลัว
<laughs> อร่อยจนกลัวอ๋อนึกว่ากลัวไม่พอ
กลัวไม่หมด อร่อยอร่อย
อ่ะฮะ
อืม อืม
เอาละขยับขยับ <laughs> อย่าเพิ่งเหม่อลอย
ผมอยากกลับบ้าน
<laughs> เอ้ยครอบครัวอยู่ที่นี่
เราครอบครัวอยู่ที่นี่
<laughs>
อืม เนี่ย มันกรอบอ่ะมันหอมอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อยดิ
เติมครับผม
เอ๊ะ
เติมสิ
เติม
เอออร่อย
ใจเย็น
โอเค
วันนี้เบนกับน้องครีมเตรียมตัว
<laughs>
วันนี้ท้ายคลิปนะครับเราจะลองให้น้องครีมและเบนเป็นอินฟูนะครับผมแบบว่ารีวิวเมนูอื่นเนาะใครที่ดูไปถึงตอนท้ายก็เฮ้ยอย่าเพิ่งไปดิดูผมก่อนดูผมก่อน
อืม อืม กอเลยฮะได้ยินอย่างนี้
อืม
ดีนะเบรกทันนะ
ใกล้แล้วน้องใกล้แล้ว
ไปแล้ว
ใกล้แล้ว ดูหมาม่า มาม่าเป็นกำลังใจมาม่าเป็นกำลังใจให้ลูกคนนี้ด้วยนะ อืม อืม ซอสอะ
อือฮึ
ทีแรกไม่เผ็ด
ตอนนี้
กินไปเยอะ
อ่า
ได้ ได้ เฮ้ยแต่มันอร่อยไงอร่อยมากนะครับ
อ่า แต่อร่อย
เฮ้ย มาเริ่มมาใกล้แล้ว เดี๋ยวตอนเหลือคำสุดท้ายนะหน้าเขาอยู่ตรงนี้
เอานะ ดีไม่มาป้อนด้วย
อืม ก็อย่างที่ผมได้บอกนะว่า สูตรของร้านเนี่ยของบะหมี่เนี่ยไม่ว่าเป็นสูตรซอสสูตรอะไรก็ตามเป็นเออคือหม่าม้าเขาชอบทำอาหารนะครับคือแม่ผมอะ ชอบทำอาหารเริ่มมาจากเริ่มทำอาหารให้ครอบครัวกินก่อนแล้วตอนนี้แม่ผมก็เปิดร้าน
อ่า
นะครับก็อุดหนุนแม่ผมด้วย
อืม เป็นแม่เลย
เพื่อเอาจริงใช่ไหมเนี่ย เอาจริงไหม
ดูทรงแล้วเหมือนมาทุกวันจริง
เก็บค่ะเก็บไม่ให้เติมเก็บ
ไม่เติมไป
เบนเอาวะ เบนจะเติมว่ะเนาะ
ดูลีลาน่าจะหมดนะ
ให้ลุ้นไงให้ลุ้น
เฮ้ย
อืม
เอาสุดท้ายครับผม
ทำไมครับ หมดแล้ว หมดแล้วครับผมเป็นความ อบอุ่นในหัวใจนะครับที่รู้สึกว่าวันนี้เรากินจนหมดแล้วก็มี ครอบครัวที่เขาคอยให้กำลังใจเราอยู่ตลอดนะครับถึงเขาไม่ได้ส่งเสียงไม่อะไรแต่เขาก็อยู่ข้างๆเรานะครับแบบว่าถ้ามีอะไรก็พร้อมอ่ะบอกเลยโรงพยาบาลอยู่นี่
โอ้โหโอ้โห ซึ้งมาก
แต่รักษาสัตว์นะไม่เอา <laughs> ก็เดี๋ยวเอาเมนูอื่นๆของที่ร้านมาให้ดูสักหน่อยไหม
ได้ครับผม
เนอะก็เดี๋ยวครับผมนั่นแหละครับหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับบะหมี่คอหมูย่างห้าสิบเสิร์ฟเดี๋ยวเรารอดูเมนูต่อไปกันครับ
ได้
ถูกไหม
อืม
เอาเลย
กินอะไรกันครับเนี่ย
ยัง
เอาเลย
อ๋อ
อืม
คือรอเวลานี้มานานมาก
อันนี้
ใช่
สั่ง <laughs> เป็น signature มาเลยใช่ไหมเป็นเมนูทีเด็ดของทางร้านนะครับผมเนี่ยที่ร้านมีเมนูที่น่าทึ่งอยู่อันหนึ่ง
ใช่
ก็คือ
เส้นคลุกเส้นคลุกกากหมูอันนี้ผมโคตรชอบกินเลยนะแล้วเวลาไปกินส้มตำอ่ะผมอยากกินมาก
เออ
แต่ว่าร้านส้มตำไม่มี
ไม่ค่อยมี
มามี
ใช่
เออ
ที่นี่
มีที่นี่
<laughs>
<laughs> กินกับคอหมูย่างมันโคตรอร่อยจริงแล้วก็อันนี้เป็นเออก็เป็นบะหมี่ที่ผมกินตอนแรกเนาะ
อืม
ใช่
แล้วมีเส้นแบนคอหมูนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นเกาเหลาอะไรนะเบน
ต้มย
เกาเหลาต้มย
โอ้เกาเหลาต้มยำ
โอ้
มีโอ้กินกับเส้นคลุกโอ้โหโคตรเด็ดแล้วก็นี่อะไรทรงเครื่อง
ำใช่ค่ะบะหมี่ทรงเครื่อง
บะหมี่ทรงเครื่อง
เยอะนะ
เฮ้ยบะหมี่ทรงเครื่องเยอะนะเยอะมากเลยนะครับผม ชามเท่ากันอ่ะเนี่ยชามเท่ากันเลยแต่ว่าทรงเครื่องดูเยอะเนอะ
ใช่เครื่องเยอะมาก
ดูเยอะคอหมูก็เยอะครับอยู่ที่ว่า
อยากกินอะไร
คนชอบอะไรมีคนนี้แอบแซบอ่ะน็อตคนนี้คนนี้
แอบ
อ๋อ
แอบแซบนี่ข้าวเหนียว
แซ่บ
อ่า
คอหมูย่างนี่อย่างที่อย่างที่เราถามไปว่ามีไหมมีนะครับมีมีมี
อ่า
เฮ้ย
สักนิดนึง
อีกแล้วเหรอ
อืม
เอาอีกเหรอ
นิดเดียวนิดเดียวได้ไหมล่ะ
แซ่บบอกเลยแซ่บ
ำแซ่บ
อืมอร่อย
อร่อยจริง
ผมจิ้มหน่อยนะ
อ่า
ใช่
อันนี้ผมแนะนำคุณกินแบบอร่อยอร่อยของเก่าของผมที่เมื่อกี้ผมไม่ได้กินผมใส่ให้
โอ้โห
นี่
อื้อหือ
คุณพูน
คุณใส่ไป
อือหือ
นี่
ใส่กันอย่างนี้เหรอเนี่ย
อย่างนี้นี่
เออเหรอยังไม่หมดเหรอ ไม่
ไม่ไหวละ
ก็
ไม่น่า
เป็นเมนูที่ผมจะบอกว่า
ว่า
สำหรับใครที่เน้นเครื่อง
อืม
ก็ใส่แบบนี้นะครับผมแต่ว่า
อันนี้นะ เน้นไปไหม
เน้นไป
เน้นไปไหม
โอ้ยเยอะมากนะเฮ้ยแต่ผมว่าชามนี้อร่อยเนี่ยเดี๋ยวผมไว้ซัดเองเลยแล้วกัน
เออ
มา
อ๋อเขาทำกินเองเหรอพี่เบน
มา
อ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ผมทำให้เบนกินนี่หว่า
เออทำกินเองหรือทำให้
เอาแล้ว
เออเออเอาตะเกียบให้ผมด้วยก็เดี๋ยวฝากร้านนะครับผมก็ร้านนี้อยู่ที่ไหนชื่อร้านอะไรยังไงปิดกี่โมงเปิดกี่โมงเปิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ขึ้นเสาเข็มวันไหน
ใครอ่ะ
โอ้โห
ฝากได้เลยครับผม
ลึกไปไหมเนี่ย
ลึกมากเลย
เธอฝากได้เลยครับ
ค่ะก็ร้าน Mama Pook นะคะ ก็เปิดที่ตรงโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อพระรามเก้าค่ะเปิด
อืม
ตั้งแต่สิบโมงจนถึงหนึ่งทุ่มปิดทุกวันจันทร์
อืม อืม
อืม
อ่ะแล้วคนที่จะพูดอะไรบ้างไหมพูดพูด
พูด
พูดอ่ะพูดพูดพูด
อ่าพูดพูด
พูดหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อย
สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่แนทเยอะๆนะคะ
เป็นกำลังใจให้หนูกับพี่เบนด้วยค่ะ
เออใช่
ข้างหลังก็อยากพูดเหมือนกัน
เดี๋ยวนะ
ก็หลัง
เมื่อไหร่จะชวนกิน
มามาก็มาเข้าไปเนอะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกลูกชายเขานะครับผมแล้วผมก็ลูกชายคนเป็นน้องชายเขา
เออเธอเลย เออ เออ
นะฮะฝากร้านไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวลิงก์แฟนเพจร้านนะจะแปะไว้ที่หน้าจอตรงนี้นะก็สามารถตามกันไปกินได้นะครับก็อย่าลืมนะใครที่บอกว่าตามผมมาคอหมูฟรีใช่ป่ะพี่อ๋อไม่ใช่
เฮ้ย
ซอสซอสซอส
ไม่ใช่ซอสซอสซอส
อุ้ย
ลด
เอาเหรอ
ลดสิบเปอร์เซ็นต์
ลดสิบเปอร์เซ็นต์เหรอพี่พี่เอาดีๆเอาดีๆนะพี่เอาดีๆเฮ้ยถ้าถ้าบอกชื่อผมลดสิบเปอร์เซ็นต์
โอเค
ชื่อแนทนะคะ
โอ้ย
แนทนะแนท
แนทนะ
ชื่อแนทนะถ้าบอกน็อต
ไม่ได้
ไม่ลด
เอ้ยรถ
ไม่ได้
แล้วก็ไล่กลับด้วยนะครับ <laughs> ไปสาวกินข้าว
อืม
โอ้ยลองซุปต้มยำหน่อยนะ
อืม
โอ้โหนี่อร่อย
อร่อย
อืม
บอกให้เขากินไม่ใช่เหรอ
อืม
ตามนี้ยังไง
อืม
เอาละ
โอ้เอาไปเลยเหอะไป
อืม เอาเอาเอาไปไป
เอาไปเลย
ถ้าจะขนาดนี้
วันนี้หนึ่งได้เวลา
วันนิดหนึ่งนิดหนึ่งตลอด
อืมเป็นอร่อยไหมอืม
อืม
อร่อยมาก
อืม
ชิมหน่อย
เอาละเอาละชิมหน่อยเอา
ชิมชิม
เอา
อุ้ยกระเด็น
โอ้ย
ชิมหน่อย
ชิมหน่อย
ชิมหน่อยไหมชิมหน่อย <laughs> เส้นคลุกเส้นคลุก
โอ้ย ไม่หน่อยอ่ะ อืม พออร่อยอ่ะ
เมนูนี้ผมว่าโคตรเด็ด
อ่า
อือหือ
อืมอืมหอมมาก อืม
อืม
อร่อย
เส้นเล็กคลุกคอหมูย่างอีกจานหนึ่งครับ
โอ้โห
โอ้โห
กลายเมนูใหม่เลย จัดไป
<laughs>